อาหารเสริมตอนเย็นก็คือ ข้าวครึ่งเม็ด ข้าวครึ่งเม็ดนะพี่น้อง ก็ข้าวกล้องเนาะ ที่ว่าเป่าข้าวออก เป่าออกจากเมล็ดพันธุ์นะครับนะ แล้วบัดนี้ก็สิได้ข้าวครึ่งเม็ดนะครับ กับแกลบเนาะ แล้วก็มีเป็นข้าวกล้องที่เป็นข้าวหักเด้อพี่น้องนะ ก็จะเป็นอาหารชั้นเลิศเลยเนาะ แต่ว่าให้หลายบ่ได้เนาะ เพราะว่าแกลบมันเฮ็ดให้กระเพาะอืดได้นะพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ให้หลายนะครับ ให้ประมาณจัก ให้ประมาณจักถ้วยสองถ้วยเนาะ ให้บ่หลายนะครับ ถ้าเขาเคยกินแล้วก็สิบ่เป็นหยังดอกนะครับ แต่ว่าให้หลายบ่ได้นะ ถ้าได้หลาย ให้หลายเนี่ย โอ้ย ท้องอืด บ่ย่อยเนาะ เพราะมันเป็นแก๊สนะครับ แกลบเนี่ย บ่คือฮำเนาะ